ทำยังไง ผมติดปัญหาอยู่อย่างหนึ่ง คือเด็กต่างจังหวัดอะอย่างจังหวัดผมเนี่ยคนตีไม่ค่อยเยอะ
ครับ
ครับ
เด็กๆที่เนี่ย เวลา ออกแมตช์ที่เป็นแมตช์เล็ก หรือแมตช์สมาคมก็ตามเนี่ย สิ่งที่เราเห็นได้ชัดเจนเลยคือเด็กตื่นเต้นมากจนควบคุมตัวเองไม่ได้
ฟังนะ
ครับ
หนึ่ง
<laughs>
ไอ้เรื่องนี้นะ เป็นทุกคน คุณจะตีปิงปองเพิ่งเริ่มตีหรือคุณตีปิงปองมา20-30 ปีหนึ่งเป็นทุกคน สองแต่ละคนเป็นมากเป็นน้อยไม่เท่ากัน นึกออกไหม มันเป็นมากเป็นน้อยไม่เท่ากันมันขึ้นอยู่กับประสบการณ์ขึ้น
อ่าครับ
อยู่กับอารมณ์ขึ้นอยู่กับอะไรก็แล้วแต่ แต่ที่สำคัญคือ มันไม่สามารถแก้วันนี้และพรุ่งนี้หายได้ ค่อยๆใช้เวลา ค่อยๆใช้เวลา การพูดคุยการมองมุมมองความคิด ที่ทำให้รู้สึกว่าการพูดตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องการทำตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องหรือการลงไปแข่งขันเนี่ยไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายยกตัวอย่างเช่น
ครับ
เจเคยขึ้นไปพูดหน้าเสาธงไหม
ครับ
ตอนแรกมันก็ตื่นเต้นเหมือนกันทุกคนถูกป่ะ
เคยครับ อ่า ใช่ครับ
เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าเราไม่พร้อมมันก็จะยิ่งตื่นเต้นมากกว่าที่เราพร้อม
ใช่ครับ
ถูกไหมเริ่มต้นทุกคนตื่นเต้นมากแต่ถ้าเราเตรียมตัวให้พร้อมเตรียมตัวให้ดีมันก็ความตื่นเต้นมันก็จะน้อยลงพอมันเริ่มสตาร์ทออกไปได้มันก็จะเล่นได้เอง
ครับ
ดีขึ้น แต่ถ้าคุณไม่พร้อมเลยอ่ะมาถึงปั๊บเขาขึ้นคุณไปพูดอ่ะคุณไม่ได้เตรียมตัวคุณด้นสดเลย ความกังวลแม่งมีหลายอย่าง กูจะพูดยังไงวะกูจะไปต่อยังไงวะเหมือนกันการไปตีปิงปองก็เหมือนกันทุกคนตื่นเต้นหมดแต่เตรียมตัวให้เขาพร้อมที่สุดคือ ใช้วิธีอย่างแมนก็ได้ไปดูในสนามก่อนไปเดินดูไม่ใช่ไปถึงแล้วแข่งเลยไปให้มันถึงก่อนสนามให้มันได้ไปวอร์ม นะฝึกลมหายใจฝึกความคิด ให้กำลังใจหรืออะไรก็ตาม ให้เขารู้สึกว่าเขาลงไปแข่งแล้วเราอยู่ข้างๆเขาเสมอ จะแพ้ชนะก็ไม่เป็นไรมันจะค่อยๆเรียนรู้เจ มันจะค่อยๆเรียนรู้ เด็กนะทุกคนไม่ว่าอะไรนะพูดตรงๆอย่างพี่สอนการ์ตูนนะสมมุตินะยกตัวอย่างให้เห็น ทุกวันนี้เวลาตูนเข้าชิงมันทีมันเดินมาแล้วโค้ชหนูตื่นเต้นนะ เห็นไหม มันก็ยังเป็นแต่เราต้องจัดการเขาจัดการยังไงไม่เป็นไรหรอก ก็ชินก็ชินแพ้ก็แพ้ หรือจะทำวิธียังไงปลอบประโลมเขาให้เขารู้สึกว่าเขาอบอุ่นเขาเชื่อมั่นหรือเขาอะไร มันมีหลายวิธีมันอยู่ที่เรามันเป็นทุกคนเจ มันไม่มีสูตรสำเร็จถ้าถามพี่อ่ะ การเรื่องการอ่อนประสบการณ์ถูกไหมในเมื่อเรารู้ว่าเขาอ่อนประสบการณ์คือถ้าเราไม่พาเขาไปหาประสบการณ์บ่อยๆ ก็ต้องเตรียมเขาให้พร้อมที่สุด